วันนี้เราจะซื้อสีเดียว 24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินและอาหาร ซื้อของสีเดียว ทุกอย่างสีเดียว มาดูกันว่าใครจะโดนอะไรบ้าง และเราจะเจออุปสรรคอะไรบ้างวันนี้นะครับ เราเตรียมชื่อคนกับสี คุณซูมเลือก คุณได้ชื่อใครกับสีนั้น คุณต้องไปซื้อของให้คนนั้น ฟังดีๆนะ ใครผิดกติกาโดนเละเลย โดนเละ คุณมีงบอย่างน้อยขั้นต่ำ 3,000 บาท ห้ามเกิน 5,000 แล้วสิ่งที่คุณต้องซื้อสำหรับคนนั้นในสีนั้นคือ 1 คุณต้องซื้อชุดให้คนนั้นใส่ 2 คุณต้องซื้ออาหารและน้ำดื่ม 3 คุณต้องซื้อของขวัญอย่างน้อย 3 ชิ้นครับ มันแค่นั้น
ต้องซื้อตามสีด้วย
ถูกต้องสุ่มเลือกเลยใครก่อน
เดี๋ยวก่อนมา มา
จับเลย
เนทกับชาร์ปเราจะอยู่ด้วยกันวันนี้
ใช่ครับผม
ชาร์ปได้ใครและสีอะไร
ผมได้ M และสีเขียว
M สีเขียว ผมได้กอล์ฟสีเหลือง
เขียวเหลือง
เอ็มใส่เขียวกอล์ฟใส่เหลือง
เฮ้ยแต่เราคุยแล้วว่าเราจะเอาชุดดีๆให้เขา
ไม่ผมได้กอล์ฟผมจัดหนักเลย ไม่มีสัจจะในบรรดาหมู่โจร
ผมมีข้อเสนอ
ว่า
เอาแบบชุดแบบเท่ๆใครอยากเท่ประสานมือ
เอาแบบดูดีนะ
ดูดีดูดี
ชุดแบบเท่ๆสวยๆ
ดูหน้าเด็กไม่มีใครไว้ใจกัน
ไม่มีสัจจะเอาอันนี้พูดจริงผมพูดจริงๆ
1 2 3 รวย
เขางบเท่าไหร่นะ 3,000 ถึง 5,000 ใช่ไหม
3,000 ถึง 5,000 ห้ามต่ำกว่า 3,000 แต่ห้ามเกิน 5,000
ไปย้อมหัวไหม
เดี๋ยวได้ใครได้กูเปล่า
ได้พี่ชาร์ป
จริงเปล่า ได้บอล
พี่ชาร์ปหัวสีน้ำเงิน
เอาได้สีน้ำเงินเหรอ
พี่บอลนะ
สีเทา
โอ้
มาเป็นคนแก่เลย
ไม่อบป้าก็อบปง อบโอ่งอย่างเงี้ย
ไปแล้วนะ
ไปด้วยกัน มีตัวเด็ดอยู่ไปด้วยกัน
เอาดีๆนะไม่ใช่ไปด้วยกันแล้วซื้อให้กูนะไม่เอานะเว้ย
ของบอลโคตรจี๊ดใครตัวเด็ดเลยใครพี่ใครพี่ได้ใคร
มึงได้ใครมึงบอกกันดิ
ได้เนท
เดี๋ยวช่วย
ผมแอบกลัวว่ากอล์ฟได้ชื่อเน็ตด้วยผมไม่รู้ใครได้ชื่อเน็ตแต่ว่าเท่ไม่ได้ มันต้องจัดให้เขาอายเลย
โอเคโอเค
คือเขาไม่ได้ถ่ายกับเรามานานแล้วมันต้องจัดให้หนักต้องจัดให้จำ
อันนี้สีแดงหรือเปล่า
สีแดง
นี่บอลนี่หรือแบบลายนั้นไม่ชอบเอาแบบนี้ไหมอยากเอา
เราเข้ามาในห้างแล้วนะครับ ระวังของขวัญชุดหรืออาหารชอบอยากเสืออะไรก่อน
ซื้อชุดก่อนไหม
ชุดก่อนได้เราจะเอาชุดทุเรศที่สุดที่เราหาได้
แต่เราคุยกันว่าจะเอาชุดดี
ผมไม่ไว้ใจกอล์ฟ
โอเค
ผมมีความรู้สึกผมไม่มั่นใจนะแต่ผมรู้สึกว่ากอล์ฟมีชื่อเน้นและยังไงเขาก็จะสื่ออะไรไม่ดีอยู่แล้ว
เดี๋ยวช่วย
มีเพื่อนเปิดร้านทำผมอยู่พาราไดซ์ฟิล์มไอ้ร้านเปิดกี่โมงอ่ะ
วันนี้เหรอครับวันนี้ร้านเปิดประมาณ 11 โมงครับผมตามเวลาห้างเลย มีสีเทาไหม
มีสีเทาสีน้ำเงินปะ
มีทุกสีเลยครับที่ร้าน
อ้าว
เดี๋ยวเข้าไปที่ร้าน
เดี๋ยวเข้าไปที่ร้าน
นี่ผมว่าอันนี้น่าจะฮามากเลยแบบใส่บนหัวดู ขอใส่หน่อย ให้เขาใส่แบบนี้เลย
ใส่หมวกว่ายน้ำเนี่ยเลย
เฮ้ยสีเหลืองด้วย อันนี้แหละผมว่าเหมาะสำหรับกอล์ฟมาก
โอเคตอนนี้ผมได้ชุดให้บอลละนี่ตัวนี้เลยแต่อันเนี้ยซื้อไปใช่ป่ะเดี๋ยวเราไปตัดผ่า
มันดีไซเนอร์
ผ่าหลังเดี๋ยวเราไปดีไซน์ใหม่ดีไซน์ใหม่
ที่เล็งไว้มันเท่จะตายอ่ะ ใช่ไหมมันยาว
แหวกตูด
เดี๋ยวเราหาเจ้าของร้านก่อนโอ้นู่นพี่มาแล้วเอาตัวนี้ครับโอนได้ไหมครับพี่
ได้
พี่ตัดให้ได้ไหมฮะ
อ๋อตัดไม่
มีกรรไกรไหมครับ
ตัดไม่ได้เลยครับ
ไม่มีกรรไกรเหรอพี่
มีนะครับ
งั้นพี่ตัดให้เลยฮะ
พี่ครับมีชุดโยคะสีเหลืองไหม
โยคะสีเหลือง
ใช่ครับ
ของผู้หญิงตามน้องไปก็ได้
ได้ครับขอบคุณครับ เฮ้ยเขาว่าหาสีเหลืองยากปกติผู้หญิงไม่ใส่ออกกำลังกายเท่าไหร่ เฮ้ยผมว่าได้นะมันจะหาตรงที่มันเป็นอะไรแขนกุด300ได้อยู่ในงบโอ้ย
เก่งเลย
วันนี้
sport bra
ผมว่า sport ก่อนดีกว่าไม่ต้องใส่นี้หรอก แค่ sport bra ก็พอ อันนี้ดีกว่าเอาอันนี้คืนครับ
เฮ้ยมีสีเขียวไหมเนี่ยสีเขียวไม่มีเลย
ตังค์ก็ยังไม่จ่ายด้วยเหี้ยตัดไปแล้ว
เราดูดิ
ได้อยู่ เท่าไหร่ครับพี่150
โอเค
งั้นผมขายอันนี้คืนเหลือ100
เหลือ
100 คืออาหารของผมอ่ะมันจะต้องเป็นสีส้มเท่านั้นผมก็เลยจะเอานี่ครับแซลมอนอ่ะสีส้มอยู่แล้วแต่ว่าข้างในอ่ะผมจะเป็นไส้พิเศษจะเป็นไส้วาซาบิส้ม
เดี๋ยวไปหาสีผสมอาหารก่อน
นี่มีวาซาบิพร้อมโอเค
แล้วเห็นอะไรสีเขียวหรือยัง
ยังไม่เห็นเลย แต่เฮ้ยเสื้อลิเวอร์พูลสีเหลือง
เหรอ
เฮ้ยเขาไม่ชอบลิเวอร์พูลอย่างแรงเขาเป็นแฟนแมนยู
เขาเป็นแฟนพันธุ์แท้แมนยูเลย
แล้วก็ซื้อเสื้อลิเวอร์พูลให้เขาใส่นะ
โอ้เขาตายแน่ เฮ้ย
ใช่
ดูลิเวอร์พูลสีเหลืองว้าใส่เสื้อลิเวอร์พูลดีกว่านี้เยอะโอ้ยนี่โคตรสะใจเลย คือสำหรับใครที่ไม่รู้นะกอล์ฟคือเขาคือแฟนพันธุ์แท้แมนยูแมนยูเตะบอลกี่โมงตี 3ตี 4เขาก็จะตื่นแล้วดูเขาทำคลิปในช่อง GG Enjoy ตลอดเรื่องแมนยูคือ โอ้โหเขาตายเลยนะ
เป็นแฟนพันธุ์แท้ใช่แล้วเขาเกลียดลิเวอร์พูลมาก
ใช่ จัดไป
โอเคอีกข้างครับอีกข้างเหมือนกันครับ
ตั้งแต่เปิดร้านมาพี่ก็คงไม่เคยเจอลูกค้าทำอะไรอย่างนี้บ้างแน่ๆไม่เคยเจอ
ของขวัญของผมนะครับชิ้นแรกที่ผมจะเอาให้สำหรับสีส้มก็คือไอเพียวอ่ะหัวมันสกปรกมันเหม็นมากผมก็เลยหวังดีในการเอาแชมพูสีส้มให้มันนะครับผมนี่สูตรบำรุงผมเสียด้วย นี่ไม่ได้โฆษณานะแต่ถ้าเกิดซันซิลอยากเป็นสปอนเซอร์ติดต่อมาได้เลยนะครับผม
ชุดสีเขียวเอ็มจะใส่ได้ไหมนะ ชุดนี้เฮ้ยแต่เราคุยว่าเราจะใส่ชุดดีๆนี่นะโอเค เอ็มมันพูดเรื่องอะไรจีสติงจีสติงนะหรือว่าเราจะจัดอันนี้
โคตรใจร้ายเลยนะ
หรือว่าเราจะจัดอันนี้ให้
โอเคตอนนี้เจอ item ใหม่แล้วผม item นี้ผมก็ชอบเลย <laughs> มันจะเปลี่ยนทุกอย่างเลย
ใช้อย่างอื่นได้
เอ้าแล้วเดี๋ยวเราไปย้อมผมไปแล้วไม่เป็นไรย้อมเสร็จแล้วก็ใส่ตัว
ใส่ได้หรือเปล่า
อุ้ยมาเป็นพี่จินตลาเลยอะ โอเคเดี๋ยวผมเอานี่ไปอันนึง
ตรงนี้นะครับครบชุดคือรองเท้าเรามีเจอร์ซี่เรามีกางเกงเราต้องการรองเท้านี่เหลืองเลย
เหลืองแป๊ดเลย
โคตรได้เลยนะ
เหลืองแป๊ดเหลืองอ๋อยไม่เหลืองแป๊ด
เราก็มีเหลืองแบบนี้แต่ปัญหาคือผมไม่แน่ใจว่ากอล์ฟรองเท้าไซส์อะไรถ้าจำไม่ผิดสมัยก่อนตอนที่เราขายรองเท้ากิโต้ My Mate Nate เขา44 45ก็เลยเราซื้อ45ไปก่อน แล้วจากนั้นลุ้นเอา
ถ้าเขาใส่ไม่ได้
ใส่ไม่ได้ก็ต้องใส่ <laughs> ก็เลยของขวัญทั้ง3ดัมเบลยางยืด แล้วก็ไอ้ที่หนวดผมต้องซื้อถูกๆเพราะผมใช้งบทั้งหมดไว้กับชุดลิเวอร์พูลเพลงนะครับ
เนี่ยบิงบิงไป
อะไรสีแดงอ่ะ
มันมีแดง นี่ไง มันแดง
ใช้ลิปไปป้ายตา
ไม่ได้มันต้องบิงบิงมันต้องบิงบิงไป
เอาสีเนี้ยครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
อันนี้ช่างฟิล์มนะ
สวัสดีครับผมฟิล์มครับผมร้านอัปเกรดบาร์เบอร์ครับ
I wake up, flex, thumb down now, check, no drip, this wet, tell 'em run it up, no sleep, no rest, might crash, might wreck, but first I
พอดีว่าอยากจะพาเพื่อนมาทำผม
สีอะไรที่แนะนำไหมแบบบำรุงผมบำรุงอะไรอย่างนี้ด้วย
ก็ตอนนี้ทางร้านเราก็จะเลือกใช้สีของเมลบอนนะครับผมเป็นสีเบอร์หนึ่งของญี่ปุ่นนะครับผมก็จะทำให้สีเด่นชัดนะครับผมแล้วก็ถนอมเส้นผมด้วยส่วนบำรุงเนี่ยเราจะมีพวกทรีทเมนต์ของ Deep Layer นะครับผมเป็น 5 ขั้นตอนนะครับผมจะทำให้ผมเนี่ยสุขภาพดีหลังจากที่ทำสีไปแล้ว ไม่แห้งเสียนะครับผมก็มีโปรโมชั่นอยู่นะครับผมก็เป็นทำสีทุกความยาว 3,500 บาท
เราย้อมเองไหม
อย่างนี้ได้ไหม
ย้อมแล้วไม่ให้ของเพียวเนี่ย
อันนี้เหรออันนี้โกนทิ้งดีกว่าน่าจะง่ายกว่า
ก็คือว่าที่ผมบอกไงครับว่าผมเอาสิ่งดีๆผมก็เลยมาเอาผ้าไทย <laughs> เพียวมันจะได้เป็นคนดีมั่งเนาะเดี๋ยวยังไงขอเลือกก่อนนะครับ
ผมใช้เงินหมดกับชุดนะครับฉะนั้นส่วนของอาหารผมต้องซื้ออะไรถูกๆแบบผมคิดอยู่ซื้อผลไม้แล้วก็ซื้อน้ำมะนาวอย่างเดียวน่าจะพอเพราะว่าผมก็ไม่มีเงินเหลือนะครับผมห้ามเกินงบนะครับ
ผมก็จัดน้ำผักไปให้คุณเอ็มนะครับก็จะได้เพื่อสุขภาพและหุ่นที่ดีนะจ๊ะเป็นห่วงสุขภาพเอ็มนะเนี่ยกินน้ำผักไปเลย
เอามะนาวเลยนะครับเพราะว่ากินแล้วเปรี้ยวจะตายเลยโอ้โหกอล์ฟโดนแน่
ของขวัญก็คือที่เราซื้อใช่ไหมจะมีไอ้ ย้อมผมสีน้ำเงินเราให้เป็นของขวัญไปเลย เห็นเขาแบบแก่แล้วเงี้ยหัวงอกเต็มเลยเงี้ยแล้วก็มีรองเท้าคู่นี้นะฮะไว้แบบใส่ดีๆหน่อย ขับรถอะไรอย่างนี้แล้วก็ลุงเขาชอบกินกาแฟแก้วที่ใช้ทุกวันเนี้ยแม่งไม่รู้ว่าคราบเหลืองจากกาแฟหรือคราบที่แบบมันสกปรกเพราะกินแล้วไม่ค่อยจะล้างเราซื้อแก้วใหม่ไปให้เขาดีกว่าตอนนี้ก็ได้ของขวัญครบ3แล้วเหลือแค่อาหารกับน้ำดื่ม ไป
โอเคครับผมตอนนี้เราก็ซื้อของทั้งหมดเรียบร้อยหมดแล้วเรากำลังจะกลับไปที่สตูกันแล้วก็เดี๋ยวไปลองดูกันว่าจะมีอะไรได้แต่ผมบอกเลยของผมอ่ะไอเพียวอ่ะน้ำตาไหลอ่ะ น้ำตาไหลอ่ะ
คือมันได้ใช้แน่
มันแบบมันได้ใช้แน่นอน
อาจจะเห็นว่าของแต่งกายเนี่ยกับของกินเราซื้อมาไม่ดี
เฮ้ยดีของพี่ดี
ของพี่ดี
บอลอย่าใช้คำว่าเรา พี่ดีแต่บอลน่ะไม่ดี
ตอนนี้เราเหลือ10นาทีเราต้องรีบกลับไป แล้วผมว่าเราเดาเลย ไล่ทีละคน
ว่า
เขาจะซื้อดีไม่ดีแค่นั้นเริ่มกับเพียวดีไม่ดีแค่นั้น
เพียวผมว่าดี
ผมว่าไม่ดี
เอาเหรอ
ต่อเอ็ม
ไอเนี่ยไม่ดีแน่นอน
ไม่ดี 100%
ใช่
บอล
ผมไอนี่ผมว่าดี
คือตอนแรกผมอยากจะบอกว่าบอลดีแต่บอลออกไปซื้อกับกอล์ฟแล้วผมว่ากอล์ฟกระซิบตลอด
เสียมเหรอเสียม
ใช่ตัวเสียม
เนี่ยบิงบิงนี่ไงไม่ได้มันต้องบิงบิงมันต้องบิงบิง
กอล์ฟ
100%
ไม่ดี
ไม่ดีแน่นอน แล้วเป็นคนสันไอ้พวกคนสันน่ะไอ้พวกคนสัญญาว่ามันต้องเท่นะรับรองว่าไม่ดีแน่นอน
ได้เรารอดูในกับชาร์ปถูกหรือเปล่า
เราอาจจะผิดก็ได้นะแต่ไม่รู้รอดู
อันนี้เรา ใส่สีก่อนเลย น้ำดื่มมันต้องเป็นสี โทษทีพี่ชาร์ปแต่พี่จับได้สีน้ำเงินน่ะ โอเคสีน้ำเงินแล้ว
ต้องรีบฮะ เดี๋ยวพี่เพียวกับพี่เอ็มกลับมาเดี๋ยวจะทำอะไรลำบาก พี่ทำเองนะผมไม่ได้เกี่ยวนะ
หมดหลอดเลยหมดหลอดเลย หมดหลอดเลย โอ้กลิ่นมันสุดจริงว่ะ ก็ชูจัง อ่ะมาปิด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 แล้วเดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นไว้
ครบเวลาแล้วนะครับ เรามาดูว่าแต่ละคนซื้อสีอะไรและซื้อเพื่อใคร มีใครอยากไปคนแรกไหม
ใครคิดว่าตัวเองแย่ที่สุด
จริงๆนะผมขอเริ่มมาเลย โอเคผมได้
สีก่อน
สีเหลือง เอาโชว์ของเลยค่อยบอก โอเคสิ่งแรกผมซื้อรองเท้าสีเหลือง สวยดี ใช่อันนี้หนึ่งของขวัญ ที่ผมซื้อให้หนึ่งลูกนวด อันนี้ปีไปมูนวดตัวเอง สองยางยืด
เอาไว้ออกกำลังกาย
เอาไว้ออกกำลังกายอีกอันหนึ่งผมซื้อดัมเบล รู้แล้วดัมเบลสีเหลืองฮะ เพื่อออกกำลังกาย อันนั้นคือของขวัญทั้งสาม
โคตรดีบอกเลย
ดีเลย
ไม่มีอะไรแย่
กูรู้แล้ว
หน้าซีด
รู้แล้ว
เฮ้ย
คิดว่าใคร
มีคนหน้าซีดว่ะ
คิดว่าใคร
คิดว่าใคร
วีเอ็ม
คิดว่าใคร
พี่ก๊อฟ
คิดว่าใคร
คิดว่าผมเนี่ยแหละ
ก๊อฟคิดว่าใคร
เอ็ม
บอกเลยชุดมันจะบอกผมซื้อให้ใครก่อน
ใช่
แป๊บหนึ่งดูกางเกงก่อน
ดูความใหญ่
กางเกง
เอาแล้ว
มัน free size ว่ะ
พร้อมไหม
พร้อม
แป๊บหนึ่งให้
อันนี้ต้องใช้ไปเนี่ย
ต้องใส่
ดูนี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ผมซื้อสมัครกอล์ฟ ผมซื้อสมัครกอล์ฟ
ลิเวอร์พูล
เสื้อแพง
ใช่
เสื้อแพง
2,800
อันนี้คงแพงด้วยนะ ผมใช้งบ 4,992 บาทเลย
เหลือ8 บาทเลย
ใช่ผมเหลือ8 บาทผมซื้อทีมดีมากเลยครับสีเหลือง คุณต้องใส่ ไปใส่ครบชุดก่อนแล้วกันมา เอาแล้ว เย้
นี่แอดฟิล
เฮ้ยเฮ้ยเอานี่ไปด้วยออกกำลังกาย
พร้อม
แต่ยูเดนมาบอกอโล
กลับมา
บอกตรงๆนะคือมันไม่ใช่แบบว่าน่าเกลียดหรืออะไรอ่ะแต่แม่งโคตรทำร้ายจิตใจ สำหรับผมนี่คือครั้งแรกในชีวิตที่ผมใส่เสื้อลิเวอร์พูลผมไม่เคยใส่เลย และไม่เคยคิดจะใส่ด้วย
คนต่อไปพี่ก๊อฟเปิดเลย
มีอะไรบ้าง
พี่ก๊อฟเปิดต่อเลย
ของผมสีส้ม เพียว
คือไม่กะให้ลุ้นชุดลงชุดอะไรเลยเหรอ
ก็คือว่าเพียวอ่ะผมอ่ะรักษาสัญญาใส่ใจเพียวอ่ะหัวมันเหม็นก็เลยเอาซันซิลมาเอาไปตาหัวก่อน
อันนี้คือของขวัญใช่ไหม
ฮะ
ของขวัญ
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 แล้วก็รองเท้ามันใส่อ่ะมันอับแล้วก็มันชอบแบบมีกลิ่นก็เลยแบบว่าเอานี่ไปลอง
เดี๋ยวอะไร
แซลมอน ผมมาคนดีแล้วก็ไอ้นี่ลูกชุบหยอดซอสโกชูจัง
ได้อยู่
ของดีก่อนของดีก่อนเดี๋ยวจะหาว่าผมมาเป็นคนใจร้าย
พวกนี้ไม่ดี
ไนกี้วะ
ไนกี้วะ
ดีมาก
ชุดก็ไนกี้อันนี้ก็ไนกี้มันรู้เลย
เบิร์นมาดิ
ยิ้มดีใจ มันดีใจเปิดมาเป็นกีโต้หาเลยนะ
เปิดมาเป็น เฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่สีส้มเท่วะคือเอาจริงนะก่อนมาเนี่ยกับชาร์ปคุยยังไงกอล์ฟซื้อของไม่ดีแน่
เห็นผมเป็นคนยังไงเราประสานมือกันแล้วก็กระเป๋าเพียวก็จะขาดให้กระเป๋าด้วย
นี่ของดีนั้น
ดีใจยิ้ม
เฮ้ยไม่ก๊อปมาดีว่ะ
เฮ้ยผิดคาดก็เปลี่ยนวะ
เหลือชุด
อย่าบอกนะว่า sport bra
ที่ไหนวะ
ความดีเพียวจะได้เป็นคนดี
ไปเปลี่ยนชุดเลยนี่หมดเปลี่ยนชุดเดียว
นี่หมดเข้าวัดเลย
โคตรได้เลย
ใส่ไนกี้
นะโมได้ของเอาเปิดก่อนขอดูของ
ขอดูของก่อนใช่ไหม
ไปแล้วสมองไปหมดแล้ว
เอามีชุดให้
สาธุ
สาธุ
สาธุอยู่คนเดียว อันนี้เป็นรองเท้า
สีอะไรสีฟ้าสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินสีน้ำเงิน นี่
<laughs>
เป็นเสื้อคอปมา
อะไรวะ
แต่เสื้อคอปมันโป๊ะเราเลยปิดไว้ด้วย
คุยกันว่าชุดเท่ไหมเหรอ
เท่ดิเท่แฟชั่น
เท่ตรงไหน
เรามีเสื้อแล้วก็ต้องมีกางเกงนี่ไง
โอ้กระโปรง
เน็ตดูเครียดนะ เน็ตดูเครียดนะเหมือนจะได้ใส่แอปเปิล
จะได้เข้าเซ็ต
นี่คือชุดครบเลยยังไม่ถึงของขวัญใช่ไหม
ต่อไปเป็นอาหารก่อนไหม น้ำดื่มก่อนเลย
มันซื้อที่ไหนเนี่ย
น้ำดื่มก่อนเลยอาหาร
เดี๋ยวไม่ใช่น้ำยาล้างห้องน้ำใช่ไหม
น้ำดื่มได้
สีน้ำเงินอีก
สีน้ำเงิน
โฮมเมดใช่ไหม
ฮอกไกโดนี่ของขวัญรองเท้า อีกอันหนึ่ง
เฮ้ยเด็ด พอดีเลยเหรอพอดีเลยเหรอ
อันนี้ใครได้วะ
ทั้งหมดเนี่ย เป็นของพี่ชาร์ป
เด็ดเด็ดเย็นเด็ดเด็ด
ผมรอดผมรอด
ขาดของขวัญอีก2อัน
อะไร
อันแรกเป็นแก้วเห็นพี่ชอบกินกาแฟ
น่ารักเนี่ย
อีกอันหนึ่งคือพี่เอาไปจองร้านทำผมให้พี่ย้อมสีผม
โอ้โห
เดี๋ยวไม่เอาเสื้อในใส่ไว้ข้างในแล้วก็ทิ้งไว้ข้างนอก
ถามต๊อบบอกว่าข้างนอกสวยดี
หมุนหมุนหมุนรอบตัว
ดูดิ นี่เดี๋ยวนี้เขาแต่งตัวอย่างนี้แล้วไปเดินสยามเงี้ย
นี่นะชุดเทพมึงอ่ะ ของผม
เหมือนแม่กูเลย
อ่ะผมได้สีเขียวครับผม เรามาดูของขวัญก่อนไหม ของขวัญไป นี่
อะไรครับ
ไอที่ไปว่ายน้ำ
ว่ายน้ำแผ่นโฟม
ไอ้ที่ฝึกว่ายน้ำอ่ะ
ใช่มีอันนี้แล้วแล้วก็มีของขวัญอีก
นี่คือครบเซตเลย
ใช่ แล้วก็มีโอ้นี่อาจจะร้อนลงสระว่ายน้ำเดี๋ยวร้อนมีหมวกให้
ก็มันดีเพราะเราตกลงกันว่ามันต้องดี
ชุดที่
เท่แล้วเนี่ยแม่
มาถึงชุดที่ใส่มันคือชุดนี้ มันคือเกงว่ายน้ำอย่างดีเห็นไหมเป็นขายาวด้วย
เกงมาขนาดนี้แล้ว เสื้อต้องมาแล้วล่ะ
โอ้ยเสื้อมาแน่นอน
เดี๋ยวขอดูเสื้อหน่อยสิ
เสื้อเบาๆบอกแล้วว่าเราเป็นคนที่ใส่แล้วเท่ต้องเสื้อ
มันดีเนาะมันดีเนาะ
สีเขียวเพราะเราคุยกันแล้วว่าชุดเท่
ชุดเท่
ของผู้หญิงไม่ใช่เหรอนะ
ใช่ ไซเล็ก
คนที่ได้สีเขียวคือเอ็ม มีของกินได้ด้วย
มีของกินด้วยเหรอ
นี่ไง นี่ไง
ไม่สุกซะด้วย
เอ้าสีอะไรสีอะไร
เขียว
เขียวสุกมันเป็นสีเหลืองมันต้องกินสีเขียว เอาไป
สิบโต เกโรโล แว่นใส่กลับด้านหัวบนล่าง
ใส่แว่น
ใส่แว่นกลับด้าน
เด็กบอลเด็กบอลเด็กเก็ต แล้วบอกแล้วว่าชุดมันเท่โคตรเท่เอ็ม
เรียกว่าใส่แค่ครั้งเดียวเท่ดี อย่าใส่บ่อย แต่ของผม
ตอนนี้เหลือแค่เนกระบอล
ของผมสีเทา เริ่มจากของกินดีกว่านี่สีเทาดินมอัลมอนด์ สีเทานี่
เปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะ
ได้อยู่ได้อยู่
ไส้กรอก
ไส้กรอกขาวเหมือน ผมก็
ขาวเหมือนขาขาว
ไม่เหมือน
คาเนส
ถ้าเกิดว่าเล็กประมาณนี้เหมือน
เอามาดูชุดดีกว่าดูชุด
โอ้โห
ชุดเดียวไม่เปลืองตังค์เป็นแบบเดรส ชุดเดรส
แล้วทำไมมันขาดวะ
เอ้าแฟชั่นไง แฟชั่น
ไปกระชากที่ไหนมาบอกวะ
สั่งตัดเนี่ยสั่งตัดกับมือเลยสั่งตัด อ่ะชุดนี้คือของบอล ของขวัญของขวัญ อันที่จริงอ่ะผมอ่ะไปร้านย้อมผมกับเพียวเหมือนกันของขวัญของผมอย่างแรกคือต้องไปย้อมผม
วิ่งมาทำไมเนี่ยเขาย้อมผมอ่ะ
เดี๋ยวฟังก่อนอันเนี้ยใส่ไปก่อนที่จะไปย้อม ชุดเนี้ยใส่ไปก่อนที่ไปย้อมใส่ไปร้าน พอย้อมเสร็จปุ๊บผมมีของขวัญให้คุณบอล กระเป๋า มีรองเท้าให้
เฮ้ยน่ารักว่ะ
คิมิโนโตะ
เหมือนจริงวะ
เฮ้ยมันเป็นความอัดอั้น พอเราอยู่กับผู้ชายอย่างเงี้ยมันแสดงตัวตนเป็นผู้ชายเยอะจริง ๆ แล้วอ่ะชอบอย่างนี้
ใช่เหมือนในเพียวอ่ะมันก็อัดอั้นมัน
คอสเพย์
คอสเพย์
เฮ้ย ได้วะ มูโจนนี้มีสัตว์จัด
สีแดง
เฮ้ยเท่
ถูกใจเนี่ยถูกใจเนี่ย
ถูกใจครับถูกใจนะ
อันนี้เห็นพี่ออกกำลังกายบ่อยเห็นวิ่งบ่อยอันนี้เอาไว้วิ่ง
โอ้ เพิ่มเงินเดือนให้บอลเลย
จำคำเมื่อกี้ไว้ก่อน
พี่ไม่ค่อยคล่องภาษาไทย
โชว์
พ
จนานุกรม ดีเป็นห่วงอยากให้บอสพูดชัด
เอาของกินของกิน อันนี้นะ
อ๋อได้
อันนี้ขนม
ไปดีเลย
ของโปรดเขาเลยแหละ
มามาเป็นได้เลย
อันนี้พี่สีแดงเหมือนกัน
ลาบเลือดโอ้
โห
มันดิบ
ลาบดิบ
โหดวะ
ยังขึ้นเงินเดือนไหม ขึ้นเงินเดือน
รอดูชุดก่อนว่าจะขึ้นไม่ขึ้น
ตอนนี้ขึ้นอยู่
อาจจะลด
ชุดพี่อันนี้ชุดนี้นี่ชุดนี้
อันนี้เสื้อคลุมเหรอ
เสื้อคลุม ไม่เร็วหรอกไม่เร็วมาก
นี่กางเกง
ดีวะ
ใช่ก็บอกแล้ว
ชุดว่ายน้ำ
อันนี้ถุงเท้า
โอเค
upper
upper
เหมือนกัน พี่เหมือนกัน
โอ้ย
แต่ตอนที่ใส่พี่ต้อง นี่ด้วย โอ้ผมมันบัก
รู้แล้วมันคืออะไร
พี่ต้องแต่งหน้าด้วย
อันนี้ลิปสติกด้วยเหรอ มาดิ มาของขวัญมันดีลองใส่ชุด
ผมแนะนำไปให้สต็อปช่วยเขียนให้
เฮ้ยเซ็กซี่เซ็กซี่
หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย
หันหน้ามาหน่อย
เร็ว
มา
มาเร็ว
ดูปากสต็อปเป็นคนเขียนได้ เฮ้ยจะรองเท้าเท่ดีนะครับ แต่ชุดนี่เนี่ยเขียนมาไอ้ตาเนี่ย
เอาไม่เขียนตาด้วยเหรอ
โอเคถ้าอย่างนั้นก็สองคนที่นัดผมนัดเขากี่โมง
อีกครึ่งชั่วโมง
อ้าวถ้าอย่างนั้น
ต้องรีบไปแล้ว
บอลกับชาร์ปไปเลยที่เหลือเราก็กินข้าวของเราไปเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกัน
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่ ห้างที่คุณเพียวนะครับกับใครอะจองสีผมให้เรา คุณเพียวคุณเอ็มนะครับจองสีผมให้เรา
นี่หน้าที่ของเราขณะที่เขายอมสีคือกินอาหารของเรานะครับ
เชียร์
เชียร์เชียร์ โอ้ลิปสติกติดเลย
เดี๋ยวนะ
คุณใส่อะไรนะ คุณใส่อะไรไหม
ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
ใส่อะไรไป
เขาใส่อะไรลงไป
ตามแผนการของเราใช่ป่ะ
ใช่
ใส่ไปนิดนึง
แล้วก็เทเข้าไป
มาอีกเลยมาเยอะๆเลยเต็มเลยมาเต็มเลย
มันก็เปรี้ยว
ใส่อะไรไป
น้ำส้มสายชู
โอ้ ดูหน้าพี่ เค็มไหมเค็มไหมกิน
ล้างลำไส้
ล้าง
ล้างลำไส้
นี่ร้านนี้ป่ะ
ใช่ใช่
ร้านนี้นะ
ใช่ใช่
ทีมจองไว้ก็สรรหามาจองสีผมมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ข่าวว่ามีคนจองทำสีผมไว้ให้ผม
ใช่ค่ะ
ดูก็รู้ว่าใครสีอะไร
ชื่อร้าน Upgrade Barber and Salon ค่ะตอนนี้จะอยู่ที่พาราไดซ์ค่ะชั้น1นะคะโซน O2 ค่ะ
แล้วเป็นไงสีผมอย่างผมนี่ทำได้ไหม
ทำได้ค่ะทำได้ทุกสีเลยค่ะ
แล้วช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยใช่ไหม
โปรโมชั่น
โอเคช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับผม
พี่ครับอย่างนี้ต้องถอดออกก่อนไหมครับหรือว่าทำเลย
ถอด
เฮ้ยดึง มึงจะใส่วิกมาทำไมมึงจะมาทำสีผมอยู่แล้วไอ้คนซื้อก็แปลก
นี่ดูถ้าผมเอาปากมันติด โอ้โหแดงเลยนะครับ
ราดซอสโกชูจัง
กินเลย มันคืออะไรมันเบ็ด มันคืออะไร
มันคือซอสเผ็ดเกาหลีเนท
มันคือเบ็ดเหรอ
มันคือซอสเผ็ดเกาหลี
เนทอยากรู้ไหมว่าคืออะไรดมแค่ดมแค่ไม่แค่ดมก็จะรู้
โอ้
โกชูจัง
ตอนนี้เราเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะโทรหาพวกเขา
ใช่ให้เขาดูก่อน
ว่าเป็นยังไง
ใช่
เขาโทรมาแล้วนะครับมาดูของชาร์ป หล่อชาร์ป
เท่
หล่อมากแล้วเราขอดูคนบอลด้วย
นี่
โอ้
โอป้าเกาหลีโอป้า
เท่เลย
อันยองไซ
โอ้ยถือว่าของขวัญนี้ดีเนาะ
ดี
ไงถ้าว่าคุณชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเราทุกคนเลยนะครับเจอกันใหม่คลิปใหม่สวัสดีครับ